สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับฟานFord จาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับลูกค้า ผมเห็นถามกันมาเยอะมากเลยกับรุ่นแคปเกียร์ออโต้ของเรานะครับ วันนี้ก็เลยเอารุ่นแคปเกียร์ออโต้มาโชว์ให้ลูกค้าดูเลยนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นรุ่น XLT แคปเกียร์ออโต้ 4x2 ยกสูงนะครับลูกค้าราคาเริ่มต้นที่ 797,000 บาท ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเนี่ย6สีเลย ก็จะเป็นสีขาว สีดำสีแดง สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำและปิดท้ายด้วยสีดำนะครับลูกค้า เจ้าตัวนี้เนี่ยมาด้วยเครื่องยนต์ 2.2L แรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ออโต้ 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าคันนี้จะมีชุดแต่งอย่างไรบ้างครับลูกค้า จะแต่งหล่อขนาดไหนรับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้แคป XLT เกียร์ออโต้สีน้ำเงินคันนี้เนี่ยเริ่มต้นจากตัวด้านบนเลยครับลูกค้า ด้านบนจะเป็นฟิล์มเซรามิกบานหน้า 60%รอบคัน 80 นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมาก แล้วก็ความส่วนตัวในห้องโดยสารให้กับลูกค้าด้วยครับ ถัดมาด้านล่างจะเป็นสกู๊ปทรงฟิต สกู๊ปทรงฟิตเนี่ยตัวนี้เนี่ยโลโก้จะเป็นม้าสีแดง ตัวสกู๊ปเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินตัวรถสลับแดงแล้วก็สลับดำด้านครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปพิเศษที่ลูกค้าสั่งทำโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถจะเลือกสีเล่นลายแบบนี้ได้เลยครับลูกค้าครับ ถัดมาจะเป็นตัวกระจังหน้า ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับ ด้านข้างจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมคางหมูขอบกระจังนะครับ สีดำด้านมาพร้อมไฟ 3 จุด เป็นไฟยาว 3 จุดสีขาว LED ให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวหนังสือ FORD ตัวหนังสือสีแดงขอบน้ำเงินครับลูกค้า คันนี้ก็มีเอกลักษณ์ในตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองตามใจลูกค้าเลยครับ ถัดมาด้านล่างจะเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็รุ่นนี้ XLT เรามีไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานให้ทางลูกค้าแล้วครับ ไม่ต้องแถมเป็นชุดแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัวไฟครับ ตัวนี้ไฟเราเปลี่ยนเป็นชุดไฟมัสแตงให้กับทางลูกค้าเลย ก็โคมเดิมจะเป็นโปรเจคเตอร์ด้านในสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าเป็น Red Eye หรือว่า Blue Eye ก็ได้ครับลูกค้าครับ เสร็จแล้วในตัวคีบ Mustang คีบตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวให้กับทางลูกค้า ด้านล่างจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ กรณีที่เราไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยไฟสีเหลืองที่เราเห็นอยู่จะกลายเป็นไฟสีขาว LED ให้ลูกค้าส่องสว่างได้สวยๆงามๆหล่อๆกันไปเลยครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านข้างด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบเงา ซุ้มล้อทำสีเป็นสีดำเงาครับผมพร้อมหมุด แล้วก็งานซิลิโคน งานเหมือนเดิมเลยครับ งานเนียนโดยช่างมืออาชีพเราจากฟอร์ดพระประแดงเลย ชิ้นงานก็จะมีความละเอียดแบบนี้เลยครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านล่างจะเป็นตัวล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กยอดฮิตของเราเลยเป็นแม็กโปรเทคสีแดงสลับดำก็ยางจะเป็นตัว Hankook 265 70 R16 ครับลูกค้าครับ ตัวแม็กตัวนี้ก็ลูกค้าก็สามารถจะเลือกเป็นแม็กที่ลูกค้าชอบเองได้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวสกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปโชว์เครื่องยนต์ลูกค้า 2.2 6 Auto นะครับ ก็คือเกียร์ออโต้6 สปีด เดิมๆจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านบนจะเป็นกระจกข้าง กระจกข้างจะเป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวในตัวให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาสลับกับตัวรถสีน้ำเงินครับลูกค้าครับ แล้วก็มีกันสาดให้ทั้งหมด คู่หน้าแล้วก็ตัวช่องแคปด้วย มาพร้อมตัว rack หลังคาทรงสปอร์ตสีดำด้าน การติดตั้งอย่างดีเลยครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นตัวมือจับ มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงาเหมือนกับ XLT 4 ประตูเลยครับลูกค้า ก็เราแถมเป็นให้ตัวเบ้าดำด้านพร้อม ตัวสติกเกอร์ Ranger พร้อมตีตา Ranger ให้กับทางลูกค้าด้วยครับ บันไดข้างตัวนี้เป็นบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานครับลูกค้าเป็นสีดำแบบนี้เลยครับผม มีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใช้งานจริงได้ดีเยี่ยมเลยครับลูกค้าครับ ต่อมาตัวด้านหลังจะเป็น roll bar Hagen นะครับ roll bar ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กแท้กันสนิมอย่างดีเป็นสีดำด้านครับลูกค้าครับ มาพร้อมห่วงมือจับให้สองข้างเลยครับลูกค้า ตัว roll bar ตัวนี้แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งที่เด็ดของ roll bar นี้เลยก็จะเป็นไฟส่องกระบะท้ายนะครับลูกค้า อยู่ตรงกลางด้านบนเลยครับผม สำหรับ Ford เราก็จะมีเนื้อที่กระบะ liner ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมแถมให้เป็นตัวกระบะแท้ของ Ford เราเลยครับ ตีตา Ford จาก Ford ประเทศไทยเลยครับลูกค้าครับ ก็ liner แท้เนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือจะมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยครับลูกค้าครับ ถัดมาตัวฝาท้ายด้านหลังครับ ก็ตัวนี้เป็น มือจับจะเป็นดำเป็นตัวดาบท้ายพร้อมตีตา Ranger ให้กับทางลูกค้าด้วยเลยครับ ด้านล่างจะเป็นโลโก้ Ford แล้วก็มีตีตาโลโก้ XLT เป็นโลโก้ชื่อรุ่นของรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวสติกเกอร์ Ranger ตัวนี้สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลย เราแถมเป็นตัวเพิ่มเติมจะเป็นตัวชุดครอบไฟเหมือนตัวหน้าให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดครอบทั้งตัวครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายให้กับทางลูกค้าเลย ส่วนตัวกันชนตัวนี้ ก็จะมีห่วงล่างให้ลูกค้า 2 จุดด้วย แล้วก็เราก็ยกเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เดิม 4 จุด จากโรงงานเราก็จะยกให้ลูกค้ามาแบบนี้เลยครับ ข้อดีของกันชนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะโอบข้างให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้านข้างให้กับทางลูกค้าได้เลยครับผม ตัวนี้ก็ชุดแต่งแน่นๆ ชุดแต่งเต็มๆไปเลยครับลูกค้าครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้ากับเจ้าแคปเกียร์ออโต้ XLT คันนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆ สามารถโทรติดต่อผมได้เลยเบอร์โทรด้านบนเลยนะครับ 0894506813 ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปหน้าดีๆมาให้ลูกค้ากันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่ารอบหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหน รอรับชมกันได้เลยครับลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ